สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักนะคะของชาวราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ หากใครรู้ลัคนายึดลัคนาเป็นสำคัญ แต่ถ้าใครไม่รู้ลัคนานะคะ ยึดตามวันที่เกิด ซึ่งอาจารย์แพททิ้งไว้ตรง description สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ เอาละค่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง หรือไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นได้นะคะ เพราะถือว่าเป็นพลังงานโดยรวมนั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากได้พลังงานโดยตรงของคุณเลยนะคะ ไม่ข้องเกี่ยวกับใครแนะนำให้แอด LINE ID ที่อาจารย์แพททิ้งไว้ตรง description นะคะ เพื่อเข้ามาสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานที่โดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะ ก็ขอบคุณลิปสติก สาริกา ลิปสติกสาริกานั่นเองนะคะ เป็นสปอนเซอร์ของช่องเราเป็นประจำเลยนะคะ ลิปสติกที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วนะคะ มีทั้งหมด 3 สี 3 แท่งนะคะ แท่งสีส้มเป็นสาริกาสั่งงาน แท่งสีนูดเป็นสาริกาสั่งเงิน และแท่งสีชมพูเป็นสาริกาสั่งรักนะคะ เซตนี้รวมเรียกว่าเซตสาริกาต้องมนนะคะ มีทั้งหมด 3 สี 3 แท่งนะคะ ราคาเซตละ 590 บาทค่ะ แต่ถ้าใครจะซื้อเดี่ยวๆนะคะ ก็อยู่ที่แท่งละ 250 บาทนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้ใน LINE Official ของสาริกานะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกเช่นกัน และรวมไปถึงแพลตฟอร์มต่างๆของอาจารย์แพทด้วยนะคะ ที่มีผลงานของอาจารย์แพทนะคะ คุณสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ไปฝากติดตามกันในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆชาวราศีกรกฎ พลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ในสถานะของคนที่มีคู่เป็นเช่นไรนะคะ มาดูกันค่ะ 3ถ้วยค่ะ Knight of Wands ค่ะ ว้าว Knight of Cups Ace of Cups และ The Tower นะคะ โอเค เพื่อนๆชาวราศีกรกฎในสถานะนี้จะบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะชิลๆนะกับการใช้ชีวิตนะคะ บางครั้งคุณก็เข้าสังคมอยู่กับเพื่อนมากหน่อยนะคะ บางทีก็ไปงานปาร์ตี้สังสรรค์กันนะคะ ใจคุณโฟกัสมีความกระตือรือร้นกับเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างสูงนะคะ ยิ่งคุณทำงานมากเท่าไหร่นะคะ คุณจะยิ่งมีความรู้สึกเหมือนกับมีเสน่ห์น่าติดตาม แล้วก็มีคนให้ความสำคัญคุณด้วย เรียกได้ว่า ออร่าคุณน่ะในสถานะของคนที่มีคู่นะคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะแต่ ดูคุณเป็น คนมั่นน่ะสาวมั่นหรือหนุ่มมั่นที่แบบทำงานเก่งอะแล้วในการที่คุณทำงานเก่งปุ๊บเนี่ยออร่าหรือรัศมีคุณน่ะมันก็ไปกระแทกตาเพศตรงข้ามได้ทำให้เกิดความรู้สึกที่พึงพอใจนะคะมีคนอยากจะมา โฟกัสมาที่คุณนะคะมีคนให้ความสำคัญกับคุณหรือให้ความสนใจกับคุณหรือคุณก็จะได้พบเจอความรักแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันทั้งๆที่คุณมีคู่อยู่แล้วแหละแต่ก็เหมือนกับจะเจออีก ใครที่เข้ามาแอบปลื้มชาวราศีกรกฎอีกแบบไม่คาดคิดนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าแล้วพลังงานความรักของคู่ชาวราศีกรกฎเป็นเช่นไร ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ใบแรกนะคะเป็น Ace of Wands ค่ะ ตามมาด้วย The Hangman ค่ะ Hangman และ Ten of Cups Three of Wands ค่ะ และ Nine of Swords ค่ะ ดูจากพลังงานของคู่ชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาก็มีเรื่องอะไรใหม่ๆให้คิดให้เริ่มต้นให้ทำในชีวิตเขาอะ ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวเขาเองอะตัวคนรักคู่ครองของชาวกรกฎเนี่ยก็มีความหนักอกหนักใจไม่น้อยเพราะว่าถูกได้รับการคาดหวังจากเพื่อนร่วมงานคาดหวังจากเจ้านายอะไรประมาณนี้นะคะให้เขาจะต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันเขามีเกณฑ์ที่จะเรียกได้ว่าก็เข้าสังคมเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นสังคมในด้านของการงานการจับมือกันทำหุ้นส่วนกันอะไรประมาณนี้นะคะแต่ ในเรื่องราวของความรักเนี่ยเขาก็ยังคงใส่ใจอยู่นะยังเอาอกเอาใจใส่ใจ คนรักแล้วก็ใส่ใจครอบครัวอยู่ถึงแม้บางครั้งเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างมากนักนะคะสถานการณ์มันโชว์ออกมาว่าเขาค่อนข้างที่จะต้องโฟกัสเรื่องของงานหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ใจเขาก็ยังห่วงครอบครัวอยู่นะคะบางทีก็อาจจะ หนีงาน <laughs> หนีงานมาอยู่กับครอบครัวอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะคะอ่ะมาดูซิ สถานการณ์แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและคนรักจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่เวลส์ค่ะไพ่10เหรียญเลยนะคะมันหมายถึงความมั่นคง1ดาบค่ะนะคะชัยชนะ และ The Empress นะคะจักรพรรดินีค่ะ 5ถ้วย และ Hermit ค่ะโอเคนะคะ ดูจากพลังงานความสัมพันธ์แนวโน้มเนี่ยเป็นไปในทางที่มั่นคงนะ เป็นไปในทางที่เขาให้ความสำคัญกับ ชาวราศีกรกฎค่อนข้างมาก บางทีเขาอาจจะแบบหันหลังให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือหันหลังให้กับ คนในแวดวงการทำงานเขาเพื่อที่จะเอาใจมาโฟกัสกับคุณนะคะ อาจจะอยากจะเติมเต็มความมั่นคงให้กับครอบครัว บางครั้งในเรื่องของหน้าที่การงานเขา มันผลักดันทำให้เขามีรายรับอะไรที่เยอะขึ้น อันนี้เขาก็พร้อมเปย์ค่ะดังนั้นถ้าชาวกรกฎเป็นเพศหญิงนะคะแล้วอยากได้อะไรจากคนรักลองกระซิบลองอ้อนดีๆนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะได้ เพราะว่าดูจากสถานการณ์เขาให้คุณเป็นที่1นะคะเขาให้คุณเป็นที่1เรื่องอื่นๆนี่เขาเอาไว้เป็นรองๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรื่องงานเขาหรือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอะไรประมาณนี้บางทีเขาก็อาจจะแบบไม่ค่อยโฟกัสหรือไม่ค่อยให้ความสำคัญสักเท่าไหร่ เขาจะให้ความสำคัญกับคนรักและคู่ครองมากกว่านะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของคนที่มีคู่นะ คุณอยากได้อะไรคุณก็อ้อนดีๆกับคนรักและคู่ครองคุณนะ ชาวกรกฎ มีแนวโน้มที่จะได้ค่ะ Deception นะคะ อย่าพยายามปิดบังค่ะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่มันปิดบังกันแล้วเนี่ย มันจะเกิดเป็นปม เกิดเป็นแผล worth waiting for นะคะ พยายามที่จะต้องทำอะไรให้แบบว่าเขา โปร่งใสทำให้เขารู้ทุกแง่มุมของคุณนะคะ Worth waiting for let your friends help you ใน period เนี้ยเขาบอกว่านะคะ ถ้า เปิดเผยความรู้สึกจริงๆจังๆของกันและกันนะคะ อารมณ์และความโรแมนติกมันจะกลับเข้ามานะคะ มันก็ทำให้คุณคุ้มค่าในการที่เรารอคอยความสุขนะคะ very soon ที่มันจะเข้ามาในช่วงเวลาอันใกล้นี้ เพราะฉะนั้นใน period นี้นะคะของคนที่มีคู่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความมั่นคงในด้านของการเงินนะคะ ทั้งของคุณด้วยแล้วก็ทั้งคนรักและคู่ครองคุณด้วย บางทีคุณอาจจะแบบหันหลัง ให้กับสังคม หันหลังให้กับ เรื่องของหน้าที่การงานแล้วอาจจะไปใช้เวลาอยู่กันตามลำพังหรือไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนก็ได้อะไรประมาณนี้มันก็มีช่วงเวลาที่ดีอยู่นะคะบางครั้งถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะก็ลองให้เพื่อนเป็นคนที่เป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยระหว่างคุณกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเขาบอกว่านะคะถ้าทำอะไรแบบเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมานะคะอารมณ์ความรู้สึกแห่งการโรแมนติกมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นใน period นี้มีอะไรให้สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาอย่าปิดบังกันนะคะการปิดบังหรือการ deception มันจะนำพาซึ่งปัญหาและความขัดอกขัดใจมาให้กันได้ในภายหลังนั่นเองสำหรับคนที่มีคู่นะคะจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีกรกฎกันแล้วนะคะ คนคบคนคุยในที่นี้คุณอาจจะยังคุยกันอยู่ก็ได้ หรือคนที่ห่างหายกันไป ไม่เคยได้ติดต่อ ไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะคะ ก็สามารถที่ดูในเวอร์ชันนี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคบคนคุยในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ เรามาดูว่าไพ่มันจะออกมาในสถานะของใคร ไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังคบกันคุยกัน หรือคนที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ห่างหายกันไปแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ Temperance ค่ะ The World King of Pentacles Queen of Pentacles Ace of Swords ชาวราศีกรกฎในสถานะนี้นะ อาจารย์แพทย์มองว่านะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเหมือนกันนะ การเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะเกิดขึ้นจากตัวคุณเองก็ได้ ตัวคุณพยายามที่จะ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทำให้เกิดการพลิกฟื้น ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ habit ค่ะ นิสัยในการที่คุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ เข้าสังคมมากขึ้นหรืออะไรต่างๆนานา หรือเป็นลักษณะของการฝึกปรือพัฒนาทักษะ นะคะ ทักษะในเรื่องของความสามารถนะคะ ในทุกๆเรื่องอย่างเช่น บางคนก็คุยกับชาวต่างชาติก็ไปฝึกปรือทักษะเกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษ ทำให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นอะไรประมาณนี้ เพราะอะไรมันมีการ improve ของการพัฒนาตัวเองนะคะ แต่ในเรื่องราวของความรักแล้วเนี่ย มันมีพลังงานแห่งความเป็นคู่กันเข้ามานะ King และ Queen Pentacle เนี่ย ซึ่งคนที่คุณหมายปองหรือคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขาก็ยังหยุดนิ่งๆอยู่อ่ะ คุณก็พยายามหยุดนิ่งๆ คุณมีโลกส่วนตัวสร้างขอบเขตของตัวเองไว้นะคะ แล้วคุณก็รอดูสัญญาณจากเขาว่าเขาจะมีการ take action อะไรมาอีกหรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ไกลกัน อาจจะคุยกับคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ และความรู้สึกมันเหมือนกับว่านิ่งเงียบหายต่างคนต่างนิ่งเงียบหายกันไป แต่ก็ยังมีกันและกันอยู่ในใจนะคะก็ยังอยากที่จะแบบว่า จัดการกับปัญหาและอุปสรรคให้มันหมดสิ้นซากไพ่ Ace of Swords ขึ้นมาเป็นลักษณะของการเอาชนะต่อความรู้สึกตัวเอง เอาชนะต่อปัญหาและเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นใน period นี้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพลังงานความรู้สึกของคุณ มาดูซิว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ ณ ปัจจุบันตอนนี้ชีวิตเขาเป็นเช่นไรบ้าง Seven of Wands ค่ะ Three of Pentacles The Tower Ace of Wands ค่ะ และ Six of Wands ค่ะ ถ้ามองจากหน้าไพ่นะ ดูว่าณขณะนี้ตัวคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขาก็ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของสภาวะการงานเขาแบบปกตินั่นแหละนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถเยอะนะ แล้วก็ในความที่เขาเป็นคนที่มีความสามารถเยอะนั่นน่ะมันเป็นอะไรที่ปัญหาอุปสรรคมันก็พุ่งเข้ามาหาเขามากหน่อยทำให้เขาจะต้องแบกรับทำให้เขาจะต้องฝ่าฟันต่อสู้เพียงลำพัง นะคะ แต่ถามถึงความรู้สึกภายในเรื่องของความรักอะไรต่างๆนานามองว่าเขาอยากสื่อสารกับคุณนะ เขาอยากจะพูดเขาอยากจะคุยอยากจะสื่อสารกับคุณแต่ดูเหมือนว่า ความรู้สึกของเขาอ่ะมันบ่งบอกว่า เหมือนเลิกคุยกันไปเนิ่นนานแล้วอ่ะมันจบกันแบบว่าทำร้ายอารมณ์หรือเสียความรู้สึก นะคะเขามีความรู้สึกว่าเขาได้ทำให้ทุกอย่างมันพังไปหมดแล้วอ่ะแล้วเขาก็ไม่คิดว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยยังคงมั่นคงหรือจะรอเขาอยู่ ใจลึกๆอ่ะอยากคุยนะอยากสื่อสารแต่ว่าเขาจะหักห้ามใจตัวเองแล้วก็ ไปโฟกัสกับเรื่องหน้าที่การงานเมื่อไหร่ที่เขาคิดถึงคุณนะเขาจะยิ่งทำงานหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเพื่อทำให้เขาลืมเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาก็พยายามหลอกตัวเองว่าหน้าที่การงานเขาตอนนี้มันกำลังไปได้ดีมันกำลังเติบโตนะมันกำลังไปได้สวยแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอะต้องประสบความสำเร็จในด้านนี้ด้านการงานของเขาแม้ว่าความรักเขาอาจจะยังไม่ success เขาก็เอามาชดเชยกับเรื่องของการงานที่มันประสบความสำเร็จได้รับการนับหน้าถือตาจากคนรอบข้างนั่นเองนี่คือพลังงานของเขานะ อ่ะมาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีนะคะ มันจะมีแนวโน้มพัฒนาไปในทางด้านไหนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ Queen of Wands ค่ะ Death <laughs> Knight of Wands Wealth และ Seven of 9ถ้วยค่ะ Nine of Cups ดูจากพลังงานหน้าไพ่นะ เหมือนต่างคนก็ต่างไปให้ความสำคัญกับเรื่องงานของตัวเองนะ คุณก็ให้ความสำคัญกับเรื่องงานของคุณ คุณมีไฟลนก้นนะคะ มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ส่วนตัวเขาเองก็เป็นลักษณะเหมือนอัศวินนักผจญภัยนะคะ ทำงานไม่ค่อยหยุดพักสักเท่าไหร่ แต่ในด้านของความรัก เหมือนทุกอย่างนิ่งสนิท แล้วก็ถูกสตาร์ฟไว้อย่างนั้นนะคะ แต่ถามว่า ความรู้สึกที่มี ต่อกันและกันเนี่ย คุณยังคงคิดถึงกันนะ มันยังเป็นความผูกพันที่ฝังแน่นอยู่นะคะ เวลส์เนี่ย ไพ่10เหรียญมันบ่งบอกว่าทั้งคุณและก็เขาอ่ะ มันเหมือนกับมีความผูกพันอะไรที่มันยึดติด เป็นเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ ที่เมื่อหวนคิดถึงแล้วก็มีความสุข แม้ณปัจจุบันเนี้ยนะ อาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้ว อาจจะไม่ได้แบบว่าสื่อสารกันแล้วนะ เหมือนต่างฝ่ายต่างก็ไปมีชีวิตของตัวเอง แต่เมื่อไหร่ที่นึกถึงก็จะมีความสุขอยู่เรื่อยๆ ทั้งเขาและก็ทั้งคุณนะ มันเหมือนกับเป็นพลังงานที่สื่อสารกันจากกระแสจิตโทรจิตถึงกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับ ความสุขของตัวเอง เติมเต็มตัวเองนะคะ เอาใจมาคิดถึงพลังงานเก่าๆเดิมๆที่เคยมีต่อกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นคนแห่งความคิดถึงของกันและกันก็ว่าได้นะคะ เพียงแต่คุณอาจจะไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้สื่อสารกันเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วอ่ะ มาดูซิว่าไพ่ Romance Angel จะให้คำแนะนำอะไรอีกนะคะ You deserve love จริงๆทั้งคุณแล้วก็ทั้งคนที่คุณคุยอ่ะ สมควรที่จะมีความรักนะ เพราะคุณเป็นคนน่ารักด้วยกันทั้งคู่ เป็นคนน่ารักด้วยกันทั้งคู่ คือพอไม่ได้คุยกันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะลืมกันและกันนะคุณก็ไม่ได้ลืมกันและกันน่ะ คุณยังคงมีเขาอยู่ในหัวใจ และเขาก็ยังคงมีคุณอยู่ในหัวใจ Free yourselves นะคะ แต่คุณปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ เขาก็ปล่อยตัวเองเป็นอิสระ ไม่มีการบังคับ ไม่มีการควบคุมนะคะ อิสระในที่นี้เนี่ย separation คือการแยกกัน ณ ปัจจุบันนี้มันคือการแยกกัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างให้อิสระ แก่กันและกันนะคะ ไปใช้ชีวิตเรียนรู้ให้เต็มที่ แต่ว่าความรักที่มีระหว่างกันเนี่ย เขาก็มองว่ามันเป็นความรักที่แท้จริงนะ ซึ่งคุณก็มองว่า ความรู้สึกแบบที่คุณให้เขาอ่ะ คุณไม่เคยให้ใครมาก่อน คุณเรียกมันว่าความรักที่แท้จริงเหมือนกัน Let go of control issue อ่ะไพ่ใบสุดท้ายอ่ะมันออกมาว่านะคะอยากให้คุณเนี่ยอนุญาตให้สถานการณ์นี้นะคะมันไปแบบธรรมชาติไม่ต้องไปบังคับมันไม่ต้องไปแบบว่ากดดันมันนะคะปล่อยมันไปเรื่อยๆถ้าความรักที่แท้จริงยังไงมันก็คือเป็นความรักที่แท้จริงไม่ว่าคุณจะห่างหายกันเนิ่นนานเพียงไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าความรู้สึกในใจยังคงมีกันและกันอยู่เชื่อได้ว่าสักวันหนึ่ง คุณทั้งสองคน จะควรค่าแก่การที่จะได้รับความรักที่มีคุณค่าที่จะมอบให้แก่กันและกันคุณและเขาอาจจะจากกันไปหายกันไปด้วยเหตุผลส่วนตัวของกันและกันคุณอาจจะมีเหตุผลของคุณเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาซึ่งแต่ละคนก็มีเหตุผลที่ไม่เหมือนกันนะคะถึงเงียบหายต่อกันไปแต่ภายในใจลึกๆเนี่ยมันยังคงยึดติดยังคงยึดแน่นยังคงมีความรู้สึกดีๆที่มันเกาะเกี่ยวกันไว้เมื่อครั้งที่คุณยังเคยคุยกันคุณมีความเข้าใจกันและมีความเข้ากันได้อย่างลงตัวซึ่งตัวเขาเองก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาไม่เคยเจอใครที่ เข้ากันได้ดีเท่าคุณ เพราะฉะนั้นคุณจึงเป็นคนที่มีค่าอยู่ในหัวใจของเขา และเขาก็ยังคงเป็นคนที่มีค่าอยู่ในหัวใจของคุณเช่นกันไพ่ราชาและไพ่ราชินี เหรียญมันถึงเกิดขึ้นนะคะ เอาละค่ะความรักนี้นะคะถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้จบลงด้วยการอยู่ด้วยกันแต่มันก็จบลงได้ด้วยการคิดถึงซึ่งกันและกัน เราใช้กระแสจิตคุยกันไปพยายาม manifest นึกถึงภาพที่คุณกับเขาได้อยู่ร่วมกันนะคะได้สัมผัสกันได้รู้สึกดีๆต่อกันให้คิดอยู่เสมอว่ามันคือความรักที่แท้จริงแล้วภาพนั้นมันจะเป็นจริงกับคุณได้ในสักวันนะคะ อาจารย์แพทย์เป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎในสถานะนี้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของ คนโสดกันแล้วนะคะมาดูซิว่าพลังงานความรักของชาวโสดกรกฎเป็นเช่นไรนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครึ่งปีเข้ามาแล้วนะคะยังโสดอยู่หรือเปล่าหรือมีใครเข้ามาเล็งๆมาดูกันนะคะเดี๋ยวมา เคลียร์กันค่ะ Queen of Wands ค่ะ Ace of Swords The Fool Ace of Wands 1ถ้วย ว้าว นะคะ คนโสดชาวกรกฎเนี่ยดูแล้วมีเสน่ห์ไม่เบาเลยทีเดียวนะ คุณไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ละ คุณโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง ทำยังไงให้ตัวเองมีการพัฒนามีความก้าวหน้า ทำยังไงให้งานของคุณเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นลงตัว คุณคิดไอเดียอะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ อยากจะทำนู่น อยากจะทำนี่ คุณมีพลังเหลือเฟือเลยในเดือนนี้นะคะ ก็เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้ทันที เพราะว่ามันมีแนวโน้มแห่งความสำเร็จรออยู่ และมันมีความรู้สึก in love เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎในสถานะคนโสด คุณก็มีแนวโน้มที่คุณจะไปปิ๊งรักคนอื่น หรือคนอื่นเข้ามาปิ๊งรักคุณได้ ไม่ยากเลยทีเดียวในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เพราะว่าเสน่ห์ของคุณค่อนข้างที่จะมีออร่าพุ่งเลยก็ว่าได้ มาดูซิว่ามีใครเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ Six of Swords ค่ะ ว้าว Three of Wands น่าจะเป็นคนไกลนะคุณ Knight of Swords Five of Wands และ Two of Swords นะคะ น่าจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ คุณอาจจะเจอกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณหรอก เพราะว่าดูจากไพ่แล้วมันมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเป็นตัวแปรนะคะ มีความห่างไกล มีปัญหา มีอุปสรรคนะคะ เข้ามา มีความขัดแย้งหรือการไม่เข้าอกเข้าใจกัน มีความรู้สึกลังเลสงสัยอะไรประมาณนี้ ซึ่งพลังงานนี้มันเป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดติดกันชัวร์ๆนะคะ อยู่ห่างกันมันก็เกิดการระแวง เกิดความรู้สึกอะไรที่มันแบบว่าคิดไปต่างๆนานา แต่ถามว่าเป็นเช่นไรนะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่พยายามที่จะเข้ามาโฟกัสคุณเนี่ย บุกตะลุยเข้ามาหาคุณ แต่คุณก็ทำตัวเหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ คนเจ้าสำราญนะคะ คุยบ้างไม่คุยบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แต่ว่าคุณก็มีเสน่ห์ นะคะ มีเสน่ห์ที่มันแบบล่อตาล่อใจทำให้เพศตรงข้ามเนี่ยอยากจะแบบว่าพุ่งเข้ามาหาคุณนะคะ แม้จะอาจจะคุยกันหรือสื่อสารกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่นะคะ เขาก็พยายามที่อยากจะ รู้จักคุณมากขึ้นนะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะของคนโสดชาวกรกฎ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นเช่นไร Ace of Wands ค่ะ Two of Swords ก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มการเริ่มต้นสื่อสารกันนะคะ King of Cups นะคะ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะโดยเขาคนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายลุกเข้ามาหาคุณก่อนนะคะ พยายามอยากจะคุยกับคุณนะคะ แม้คุณจะไม่มีเวลาให้เขาก็จะพยายามส่ง message หรือส่งข้อความมาหาอะไรประมาณนั้น Six of Swords อยากจะเข้ามาช่วยเหลืออยากจะเข้ามาดูแลคุณ Two of Wands ค่ะนะคะอยากจะมาเป็น partner อยากจะมาแบบว่าใกล้ชิดสนิทสนมอยากจะ เขาเรียกว่าไปไหนไปกันเฮไหนเฮนั่นอยากจะมาเป็น buddy กับคุณเนี่ยพลังงานของเขานะคะโฟกัสเข้ามาที่คุณ มีการสื่อสารกันมีการเริ่มต้นเรียนรู้กันนะคะมีการที่อยากจะ ให้เวลากันและกันมากขึ้นมาดูซิ ไพ่ Romance Angel บอกว่าไง Is it safe for you to love ค่ะเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยนะคะเปิดใจค่ะนะคะให้แล้วก็รับนะคะให้มันมากขึ้น ให้พลังงานเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขึ้นคุณจะรู้สึกและสัมผัสได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยมันจะถูกได้รับการปกป้องคุ้มครองDeception นะคะลึกๆแล้วในใจเนี่ยคุณก็อาจจะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจกับใครคนใหม่ที่เข้ามาคุณก็ยังคงแบบ รักษาสงวนทีท่าหรือเก็บงำความรู้สึก ที่มีการแสดงออกของคุณกับสิ่งที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะบางคนอาจจะทำเป็นเก่งอุ๊ยฉันอยู่ได้โดยลำพังแต่จริงๆลึกๆในใจอยากต้องการใครสักคนหนึ่ง เข้ามาปลอบโยนแต่ไพ่บอกมาว่า very soon ค่ะทุกอย่างนะถ้าคุณตัดสินใจนะมันจะค่อยๆกระจ่างชัดขึ้นแล้วคนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบ มาหาคุณเพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณดึงดูดเขาอะ attract เขาอะอยากจะให้เขาเข้าใกล้คุณอะไรอย่างเงี้ยในไม่ช้านะคะ ถ้าคุณเปิดใจให้กว้างแล้วคุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมาเขาก็อยากที่จะเรียนรู้คุณและอยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ Let go of control issue นะคะเพราะฉะนั้นปล่อยให้สถานการณ์นี้นะคะมันเป็นไปอย่างธรรมชาติมากที่สุดนะคะอย่าไปเร่งรัดมากแล้วก็อย่าห่างหายไปเสียทีเดียวนะคะเดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณไม่สนใจเขาให้เรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นนะคะการเรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นมันจะสร้างความผูกพันแบบลึกซึ้ง แก่กันและกันมันก็จะทำให้ความรักถูกขยับปรับเปลี่ยนนะคะจากคนคบคนคุย ก็มาเป็นคนรู้ใจจากคนรู้ใจก็อาจจะมาเป็น คนสำคัญของกันและกันได้ในอนาคตนั่นเอง พีเรียดนี้คนโสดนะชาวราศีกรกฎมีคนเข้ามาแจกขนมจีบมีคนเข้ามา in love คุณแล้วคุณก็อาจจะมีเสน่ห์มีออร่าในการที่จะกระจายความรู้สึกแบบนี้ออกไปทั่วเพราะฉะนั้น เปิดใจให้กว้างนะคะ เรียนรู้ทุกคนที่เข้ามานะคะ แล้วก็ค่อยตัดออกไปโฟกัสทีละคน แล้วความรักของคุณก็จะเหลือตัวจริงเพียงแค่คนเดียว แล้วก็จะทำให้คุณไปสู่เป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ในสถานะของคนโสดก็จะกลายเป็นคนที่ไม่โสดอีกต่อไปนั่นเอง จบแล้วนะคะ ถ้าใครถูกใจการอ่านไพ่ของอาจารย์แพทย์ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่อาจารย์แพทย์อัปโหลดใหม่อาจารย์แพทย์จะอัพคลิปทุกวันอยู่แล้วทุกคืนประมาณดึกๆแล้วนะคะ ก็จะอัพทุกคืนนะคะ คุณก็จะได้รับชมก่อนใครเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นคลิปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการบอกบุญสร้างพระนะคะ ซึ่งอาจารย์แพทย์ ฝากให้ดูท้ายคลิปนี้นะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทย์ก็ต้องขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อาจารย์แพทย์มาบอกบุญการสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิขนาดหน้าตัก 59 นิ้วค่ะ โดยอาจารย์แพทย์และอาจารย์ชัญญาเป็นต้นบุญในครั้งนี้นะคะ เราจะนำ สมเด็จองค์ปฐมไปประดิษฐานที่สำนักปฏิบัติธรรมปิยวักโสจังหวัดสุรินทร์ในวันที่ 28 และ 29 สิงหาคมนี้ มาร่วมกันสร้างพระด้วยกันนะคะ